ศรชลร่วม 3 หน่วยงานเข้าตรวจสอบแรงงานต่างด้าวเรือประมงในพื้นที่บางละมุงจังหวัดชลบุรี หลังจากที่ได้รับร้องเรียนนะคะว่ามีการลักลอบทำการประมงโดยไม่ถูกต้องค่ะ เมื่อเวลา 6:16 น.ของวันที่ 16 กันยายน 2567 พันตำรวจโทวีรชัยถิ่นกมุตสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี ท่านนำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 50 นาย ตรวจสอบแรงงานต่างด้าวเรือประมงในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี หลังได้รับการร้องเรียนว่ามีต่างด้าวผิดกฎหมายลักลอบทำการประมงพื้นบ้าน โดยเจ้าหน้าที่ทำการกระจายกำลังลงตรวจสอบค่ะบริเวณสะพานยาวนาเกลือไปจนถึงซอย3แยกธรรมดา เข้าตรวจสอบคนงานที่กำลังคัดแยกอาหารทะเล พบว่ามีต่างด้าวทั้งสัญชาติพม่าและสัญชาติกัมพูชาตลอดจนผู้ที่พักอาศัยอยู่ตามห้องเช่าต่างๆโดยทำการเรียกขอตรวจเอกสารแสดงตัวบุคคลก็พบว่าบางรายนะคะไม่มีเอกสารมาแสดงค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เข้าตรวจก็คือบริเวณเลียบคลองบางละมุงพบกลุ่มประมงที่มีลูกน้องเนี่ยเป็นชาวต่างด้าวโดยมีนายจ้างนำเอกสารของคนงานมาแสดง นายณัฐพงษ์วรรณพัฒน์ประมงจังหวัดชลบุรีได้เปิดเผยว่าสำหรับการลงพื้นที่ตรวจสอบครั้งนี้เนื่องจากได้รับร้องเรียนจากชาวประมงพื้นบ้านว่ามีต่างด้าวออกไปทำการประมงเพียงคนเดียวแย่งอาชีพคนไทยในพื้นที่อำเภอบางละมุงเพื่อที่จะตรวจสอบว่าแรงงานที่เข้ามาประกอบอาชีพนั้นได้รับอนุญาตถูกต้องหรือไม่ ขณะที่ร้อยตำรวจเอกอิงควัฒน์เกรียงศิลป์กุลยศรองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีก็บอกว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองทำการตรวจสอบแรงงานต่างด้าวทั้งหมด 18 รายที่นายจ้างนำเอกสารมาให้ตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่ นอกจากนี้ยังฝากถึงการแจ้งสถานที่ที่พักของบุคคลต่างด้าวที่เข้ารับทำงานก็ขอให้แจ้งให้ถูกหากเกิดเหตุอันใดขึ้นก็จะต้องสามารถติดตามตัวได้ ส่วนทางด้านนาวาเอกพินัยจินชัยรองผอ.ศรชลจังหวัดชลบุรีท่านก็กล่าวถึงการลงพื้นที่ตรวจสอบครั้งนี้เน้นในเรื่องการทำประมงผิดกฎหมายรวมไปถึงเรื่องการค้ามนุษย์หากตรวจพบก็จะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายในทันทีค่ะ